ย่าผู้ล่วงลับไปนานกว่า10 ปีกลับมาที่บ้าน แถมยังพาสาวสวยให้มาแต่งงานกับผมด้วย หลังจากที่พ่อกับแม่ใส่กงเต็กให้ผม ผมร้องไห้และขอร้องอ้อนวอนพวกเขา ผมยังเด็กอยู่ยังไม่อยากแต่งงาน ถ้าวันนี้ต้องแต่งงาน จะเลือกเอาคนที่ยังไม่กดติดตามกดหัวใจ ถ้าไม่อยากแต่งกับเขาแท็กเพื่อนมาแต่งแทนก็ได้ ย่าบอกว่าถ้าแต่งงานแล้ว มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ และย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่ได้ พูดจบย่าดันตัวผมเข้าไปในเตาเผา ผมคิดว่าวันนี้จะไม่รอดแล้ว แต่ประตูกลับถูกเปิดออก พวกนั้นคือนักเลงที่ตามผมมา หลังจากเข้ามา พวกเขาเริ่มคว่ำโต๊ะโดยไม่พูดอะไรสักคำ พี่เหลียงชี้มาที่ผมแล้วบอกว่า ให้ผมคืนด้ามดาบที่นำมาจากห้องน้ำในร้านอินเทอร์เน็ต ผมบอกเขาว่ามันอยู่ในกระเป๋าแต่ย่าเผาไปแล้ว หลังจากได้ยินเช่นนี้พี่เหลียงก็เตะเตาเผา แต่ด้ามดาบกลับถูกเผาเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว พี่เหลียงเมื่อเห็นด้ามดาบถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน เขาดึงแขนย่า จนแขนข้างหนึ่งของย่าฉีก และเขาก็ล้มลงที่พื้น แต่เมื่อเขามองดูใกล้ๆ แขนที่เขาฉีกออกช่างเหมือนกระดาษจริงๆ เขาตกใจทันที แล้วบอกว่าบ้านนี้มีปัญหา เมื่อเขากำลังจะออกไป จู่ๆพ่อกับแม่ก็เข้ามาขวางทาง บอกเขาว่าไหนๆก็มาแล้วไปกับพวกเราเถอะ แล้วคนในบ้านก็ล้อมพวกเขาไว้ ทั้งสามจึงถอดเสื้อออก บนตัวเขามีรอยสักของพระราหู เมื่อมีพระราหูป้องกันตัว ทั้งสามก็กล้าหาญขึ้นมาทันที พี่เหลียงหยิบท่อนเหล็กออกมา ชี้ไปที่คนตรงหน้าแล้วพูดว่า ไม่ว่าพวกเจ้าจะเป็นตัวอะไร วันนี้พี่เหลียงอยากไปไหนใครก็ห้ามไม่ได้ พูดจบเขาก็ใช้ท่อนเหล็กตีหัวคนหนึ่งในนั้น หัวของชายคนนั้นบุบทันที แต่ปรากฏว่าพวกเขาทั้งหมดคือกระดาษ แต่ถึงแม้จะเป็นคนกระดาษก็ตาม ยังทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ในไม่ช้าคนกระดาษทั้งหมดในบ้านก็ถูกทั้งสามคนทุบทำลาย ในขณะนี้ ผู้หญิงชุดแดงสองคนหัวเราะขึ้นอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะ ชายสองคนพูดด้วยความโกรธจัดว่า สองคนนี้ยังกล้าหัวเราะอีกหรือ ถ้าวันนี้ไม่ได้ฉีกเธอเป็นชิ้นๆอย่าเรียกพวกเราว่ามาเฟีย ทั้งสองฟาดเข้าที่หัวสาวชุดแดง แล้วโยนลงในเตาเผา จู่ๆก็มีลมพัดมา หลังจากนั้น มีวิญญาณปรากฏตัวขึ้น ใครกล้าเข้ามาเหยียบในที่ไทสวยเอี้ย